ข่านี่ผมสิใส่
รายการของจ่อยนี้อาจมีภาพและเนื้อหาเกือบม่วนเกือบฮาน่าค้นหาโปรดเข้ามาดูหลายๆ
ข่าใหญ่เป็นหยังผมคือใส่ข่าใหญ่ เพราะว่าเฮือนผมมีข่าใหญ่ครับ
ติดตามแน่เด้อสุมเจ้า
<laughs> พี่ มานับอีก เนี่ยของแท้ อันนี้บักนาวไล่น้ำครับ อันนี้มีแต่เม็ด <laughs> พันเม็ดครับอันนี้ ว่าแม่นว่าไล่เม็ดเด้อันนี้เขาเฮ็ดหลายแล้วอันนี้อันนี้ไล่น้ำครับอันนี้คือกระแสใหม่ผมจะปั้นอยู่ครับ ผู้ที่ได้กิ่งพันธุ์บอกผมนะครับที่ตอนมาฝากครับ รุ่น ไล่น้ำครับ สวัสดีครับพบกับผมจ่อยซอดแจ้งนะครับ มื้อนี้ผมสิพามาต้มปลาครับ ต้มปลานี่ผมสิบอกสูตรเคล็ดลับเลยครับอันนี้บ่ได้โม้นี่นี่ ต้มยังไงบ่ให้มีกลิ่นคาวให้คนที่บ่มักต้มปลาโดยเฉพาะพวกปลานาดินนี่ อีสกนวลจอกนวลจันทร์พวกปลาตองกายมันจะมีกลิ่นคาวแห้งให้คนที่บ่มักกินกินได้เอาให้ลดความคาวลง เครื่องนี่ก็คือทั่วไปแหล้วครับก็มีค่านะเอาทำไปทางคุณเอาเจ้าอ่ะนี่ละมีตะไคร้ผมสิทุบเอาเด้ตะไคร้ทุบ คืออันนั้น ข่านี่ผมสิใส่ ข่าใหญ่เป็นหยังผมคือใส่ข่าใหญ่เพราะว่าเฮือนผมมีข่าใหญ่ครับ <laughs> ก็จะมีเครื่องทั่วไปนะอันนี้คือ basic basic พวกกระทงกระเทียมนี่ basic ผมบอกเลย เขาต้องต้ม ให้ เครื่องนี่มันออกก่อนเพราะว่าปลานี่มันเป็นเนื้ออ่อนปลามันสิเป็นเนื้อบ่คือเนื้องัวเนื้อหยังนี่ครับมันสิ สุกง่ายเขาต้องต้มพวกนี้ให้ รสชาติของเครื่องปรุงออกมาก่อนให้น้ำมันเดือด บ่คือต้มไก่ต้มไก่นี่บ่จำเป็นหรอกเพราะว่าเขาต้มไปในไก่มันนานสุกแม่นบ่ล่ะแต่อันนี้เขาต้องต้มเครื่องให้มัน ออกมาก่อนแล้วก็อีกเคล็ดลับหนึ่งคือปลาเนี่ย นี่เด้อปลาเห็นเนาะเนี่ยปลาเนี่ย ผมจะคั่นเกลือไว้ก่อนเนี่ยคั่นเกลือเพื่อลดความคาวของปลามันจะซอยได้ล้างให้สะอาดแล้วบ่พอก็ต้องคั่นเกลืออีกครับอันนี้ที่ซอยได้ก็จะมีรากผักชีนะ ผมก็ทุบตามสไตล์ผมที่ทุบผมที่บ่มักหั่นเนี่ย อันนี้ผมต้มไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะมาล้างปลาอีกรอบนึง อ่ะรอเบิ่งครับที่นี่ เดี๋ยว สักครู่แซ่บ ท่านนี่จบอยู่นี่ อันนี้คือใบมะขามใบมะขามอ่อนผมสิบ่ใส่หลายนะครับเป็นหยังผมคือบ่ใส่หลาย เคล็ดลับเลยครับมันมีทำนี่ <laughs> ใบมะกรูดก็สังเกตว่าครับใบมะกรูดมันสิใบน้อยๆเด้ผมบ่ได้เรียกมานี่เจ้าเบิ่งแต่ใบมันมีแต่ใบน้อยๆเด้ เป็นหยังผมก็ต้องเอาใบน้อยๆเพราะว่ามันเฮาจะปลูกครับ <laughs> มันเฮาจะปลูกกันครับ ผมใส่ลงไปพร้อมกันเลยเด้ผมใบมะกรูดมะกรูดผมใส่ไปเลยครับ ให้รสชาติมันออกมาได้หลายที่สุดแต่ก็ผมก็สิใส่ผักชีหอม กับผักหอมนี่ ตบท้ายเพื่อสร้างความหอมขึ้นมาครับผมสิใส่มะขามเปียกอันนี้มะขามเปียกไงผมสิใส่บ่หลายนะครับผมใส่จักสามขอพอแล้ว ใส่หลายกว่านี้บ่ สมแอลเด้า โอ้ใส่สักสองก่อนหรอกครับ ถ้าสนมันแก่ขึ้นยากไป มื้อนี้ผมอยู่ทงนี่มื้อนี้แม่นเจ้าเห็นคลิปผมอยู่นี่ก็คือว่า ผม มื้อนี้ผมมานอนเฝ้า เพื่อนให้แม่เฒ่า อยู่ทงหน้าได้กับน้องต่างมื้อนี้สองคน กับบรรยากาศแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเนี่ยโอ้เนาะ นี่นี่เตาถ่านเตาถ่าน ผมใส่เกลือเลยเด้อนี่ ดังไฟกันโอ้ยข้าตะโม ผมต้องไปล้างปลายเลยนี่ อ๋อนี่ฟืนเพื่อว่าอยาก อันนี้นะเอาใส่ฟืนก่อน รอรับชมรอรับชมผลงานครับต้องต้มให้เครื่องมันเดือดคักๆให้น้ำสมุนไพรมันแล้วเนาะ ให้น้ำเครื่องเทศคนแล้วให้เครื่องเทศมันออกว่าง่ายซะ ถ้าเจ้ามีพริกไทยใส่เจ้าก็ใส่ได้เลยครับ พริกไทยอันนี้ผมก็ท่านได้ใส่บักพริกอยู่นี่ บ่แล้วก็ได้ผมสิบ่ตำเครื่องนะเพราะลูกชายผม เด็กน้อยมันกินเผ็ดบ่ได้บัดทีนี้ผมก็เลยต้มแบบ แบบบ่บ่บ่ บ่ใส่ตำบ่ตำพริกแกงนะครับบ่ง่ายซะ สิบ่ตำพริก มันเลยติดรสชาติมาเลยเด็กน้อยใส่ใส่พริกมันบ่ค่อยกินมาได้ครับผมจะไม่เฮ็ดแจ่วส้มๆเอาครับ สูตรเดิมครับคล้ายๆกับกันไก่ผมนี่แหละล้วนไก่ผมนี่แหละ <laughs> มื้อนี้สิ ผมว่าผมสิได้นอนยามคืนนี่เพราะในรอบหลายปีแล้วล่ะจังซี่ <laughs> เอารอรับชมครับติดตามต่อไปครับ ได้ยินเสียงบ่ครับบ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 ับเลยครับเออนี่ละ โอ้ย อันนี้ที่กินสมมากๆนะครับต้มโดนเติบแล้วเด้อครับนี่ยังใส่ลงไปใส่บ่ต้องคนนะครับปลา น้ำต้องเดือดจัดเลยครับ ล้างปลาสะอาดจนไม่มีเมือกหมดเลยครับ นี่ละ อึบฟวดนะ อ๋อ ปลาแป๊บเดียวสุกครับ เดือดแป๊บเดียวนี่ก็คือ ช่วงนี้ก็ไปตำแจ่วทาครับไปเอาตำแจ่วทาแจ่วส้มๆแซ่บๆมานะ การตำนี่เป็นว่าเป็นสังเกตง่ายๆครับฟังเสียงตำก็รู้ บ่นับตอนนี้ <laughs> พี่ บ่นับอีก เนี่ยของแท้ คือดังนี่แท้ครับ ก็มีบักพริกนะครับโอ้ยเอาทำนี่แล้วตำพ่อบโลกโขกเขกเนี่ยครับ อย่าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าปิด <laughs> อย่าเฝ้าปิด โอ้ย ของไม่เท่าตำบดีเลยโอ้ยยังไงมา กูกับสากบ่บาลานกันเลยเอา ว่าจะโชว์ทักษะการตำสักหน่อย โอ้ย ต้องตำแหลกๆหน่อยนี่นี่บโลกโขกเขกบ่ได้ <laughs> มากินหอดโคกอยู่งั้นเห็นว่าหนู อ๋อใส่ผักหน่อยนึงฮะ ใส่ผักซี่หอมเลยครับ บ่ซอยเลยผมนะสูตรมักง่าย ใส่เข้าไปตำ อันตัดไปเลยนี่บัดที่นี่ผมจะตำมันแหลกนะแต่ว่าอย่าเฝ้าตัดเจ้าอย่าเฝ้าตัดตัด เขาต้องใส่บักนาวบักนาวหน่วยใหม่ๆยิ่งดีครับออกจากต้นนี้ดีมันจะเพิ่มความหอมใส่หอดเปลือกมันนี่ครับ ผมเป็นคนมักสมๆนะอย่าว่ากันนะ อันนี้บักนาวไล่น้ำครับ อันนี้มีแต่เม็ด <laughs> พันเม็ดครับอันนี้ บ่แม่นว่าไล่เม็ดเด้อันนี้เขาเฮ็ดไล่แล้วอันนี้อันนี้ไล่น้ำครับอันนี้คือกระแสใหม่ผมจะปั้นนี่ครับ ผู้ที่ได้กิ่งพันธุ์บอกผมนะครับที่ตอนมาฝากครับ รุ่น ไล่น้ำครับ อันนี้สมมติว่าผมตำแล้วแล้วนี่ ผมจะตำแรกๆถ้าเบิ่งตอนมันสุกพุ่นล่ะฮึบ <laughs> ตัดไปเฮารอบเท่ <laughs> ชมครับพี่ฟาด เนี่ย สุกเลยเด้ครับเนาะใส่มะเขือเทศลงไปจักหน่อยก่อน เพิ่มความสมหวาน หน่อยหนึ่ง นี่ผักชีหอมผักหยังเนี่ย เดี๋ยวที่ซิมกันนะครับเป็นยังไงใส่ยังไง อืม ต้มแบบบ้านๆเลียดหวานน้ำข้าวซื้อๆ ไม่ต้องซิมมันว่าต้นทุนมันมีอะไรจะมีปรุงต่อกันเลยครับ อืม อุ้ยหอน อืม จืดหน่อยนึงอยู่ จืดหน่อยนึงขาดสมพร้อม เดี๋ยวเดี๋ยว ปลามจะเละครับจะต้มโดนไล่พอดีแล้ว ตัดจบไปเลยไปปรุงญี่ปุ่นเอาให้ ตัดจบครับผม โอ้ยหอมห่วย ปรุงมาแล้วครับบางอย่างนี่พึบใส่ผักหอมครับ แม่นที่สมแซ่บไม่ได้ก็ตามแต่ตรงจะมีบักนาวตบท้ายครับนี่คือเสน่ห์ของต้มนะครับ คุณสิใส่บักขามหรือใส่หยังก็ตามต้มแล้วอย่างหยังก็ตาม แต่สุดท้ายต้องมีบักนาวตบท้ายครับ มันจะแซ่บแล้วก็หอมครับ ชูรสบ่ต้องครับระดับเชฟจอย เชฟจอยร้อยเมนู <laughs> พลังคลิปก็ร้อยกระทะนะครับเชฟจอยร้อยกระทะ อืม โอ้ยมาหอมเลยเนาะ หอมหอมหอม ไม่ต้องไปหาหมอนะครับแต่บ่แซ่บครับหมองานหลายแล้วรีบตรวจหมอเอาน้ำซุปมาใส่นิดหน่อยนึง โอ้ย สมปัดที่นี่เจ้า อืมคักคัก ตักตักเอาใส่ซ้ำเลยฮะ ชุดใหญ่จริงๆเลยฮะเอาชุดใหญ่จริงๆล่ะ ยังสะใจ เล็กๆไม่ใหญ่ๆเรา มามาครับยิงเขาครับ โอ้ยคักขนาด ตำเจียวโอ้ยนี่ฮึบ มีกุจีอยู่ลืมเอากุจีมาโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแต่เบิ่งกุจีกุจีเดี๋ยวเดี๋ยวกุจีเอามากินน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมคิดพ่อ รอบนี้เอาจริงครับมาแล้วกุจี อันนี้กุจีน้องตังไปควยมาเนี่ยครับกับผมนี่ อยู่ตลาดสมเด็จครับ ป่านิ่นตัวนี้เฮือนนี่ไปบ้านแฮมาเฮือน อยู่ตลาดสมเด็จ <laughs> โอ้ อากาศก็อบเอาต้มปลาห่อนมาคักกันครับ อืมแจ่วแจ่ว เป็นทางซีฟู้ดเนี่ยผมตำ คนที่มักย่องผมก็ได้ เอาตอนหัวแล้วผม เพี้ย อืม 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 มีแห้งไปหอดท้องวาบ คนยังไม่หิวหิวนี่ จุดจี แล้วจุดจีหอมมี จะเป็น จังหวัดตากครับจังหวัดตากเขาเจ้าสิ ให้มันไปดูดดูดห้ำก่อน เขาเจ้ายังมาขัวแต่บ้านห้องบ่ต้อง <laughs> แต่ผมก็มักแบบนี้หลายกว่านะ ผมก็จำ ใหญ่ผมมาบอกว่าใหญ่ผมเคยอยู่จังหวัดตาก ปลานี่แซ่บสุดคืออยู่ท้องมันนะมุมมองผมนะ โอ้โอ้เศร้าเศร้าเศร้า บ่ได้บ่ได้สดแตะน้ำอิ่มก่อน <laughs> ลูกไส้กับสดแตะน้ำมอนดีขนาดเลย บ่มีกินข้าวนะครับ ตัวเดียวต้มไปเลยเชื่อเดียว มื้อเช้าอุ่นกินอีก เป็นไงฝีมือพ่อ
ส้ม
<laughs> สมแซ่บหรือสมมาแซ่บเหรอ
ส้มแซ่บ
ง่าย ต้มปลาต้องสมเนี่ยฮะ ลูกไส้ว่าตัวครับ โอ้สดแต่น้ำ อ๋อ แค่นี้ก็เด้อครับผมนี่ฟ้าวกินข้าวนอน มื้อนี้บ่ได้สอดแจ้งนะครับมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมนะครับ เป็นคลิปสไตล์ผมนะ ผมเป็นคนมักเว้าเนาะ เว้าจนลิงหลับเนาะ ก่อนนั้นทั้งเทียทั้งตัวลิงหลับบ่พอนะลิงดึกกล้วยให้จึงหลับครับทั้งเทียใดขนาดกล้วยมันนั่งหักผมเว้าดูข้างหลายจนมันหลับ ทั้งตัวโดดน้ำครับโดดน้ำมุดเหนียวลิงเจ้าคือเบิ่งลิงยังมุดน้ำได้เหรอ มันขานฟัง บ๊ายบาย